ค่ะธรรมะสวัสดีนะคะ เจอในกันอีกในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั่วโมงที่สองของสัปดาห์นี้นะคะ กับคุณครูฤทัยเช่นเคยนะคะ ของระดับ มัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ อ่า เป็นไงไม่ได้เจอหน้ากันนานก็ยังคิดถึงนักเรียนทุกคนนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้างมือใส่เจลแอลกอฮอล์นะคะ อย่าลืม เพราะคุณครูก็เป็นห่วงพวกเรานะคะ ดูแลสุขภาพของตัวตัวนักเรียนเองนะคะลูกอ่ะที่เรามาดูนะคะ ต่อเนื่องจากชั่วโมงที่ที่ผ่านมาในเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมใช่ไหมคะ การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมอ่ายังจำได้ใช่ไหมวะเอ้ยใช่ไหมคะ การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมเขาบอกว่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดที่เกิดขึ้นมานั้น เกิดขึ้นมาจากจากเซลล์ใช่ไหมคะ เซลล์คือหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตที่เล็กที่สุดภายในเซลล์ประกอบไปด้วย ประกอบไปด้วยอะไรคะ ส่วนที่ห่อหุ้มเซลล์ก็คือผนังเซลล์กับเยื่อหุ้มเซลล์ ส่วนที่สองคือไซโทพลาสซึมก็จะมีไมโทคอนเดรียกอลจิบอดี้ไรโบโซม ซึ่งเป็นตัวที่จะช่วยในการสร้างอาหารให้กับเซลล์ ส่วนในของมัธยมสามเรานะคะ ส่วนที่สามก็คือนิวนิวเคลียสนะคะอ่านิวเคลียสตรงนี้แหละจะเป็นกระบวนการ อ่าเป็นตัวหรือว่าเป็นกระบวนการการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม นะคะอ่าตัวนี้แหละ นะคะ ในการถ่ายทอดก็คือพันธุกรรมเป็นตัวควบคุมการถ่ายทอด ภายในนิวเคลียสจะมีอะไรจำได้ไหมคะ โครโมโซมอ่าเขาบอกว่าโครโมโซมมีลักษณะคล้ายกับปลาตั้งโกใช่ไหมคะ มีลักษณะคล้ายกับปลาตั้งโกกินหรือเปล่า กินปลาตั้งโกป่ะลูก อ่าปลาตั้งโกจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ อยู่กันเป็นคู่คู่ อ่า อยู่กันเป็นคู่คู่ครูฤทัยบอกว่า อ่า โครโมโซมของมนุษย์เราอย่างเช่นมนุษย์เราเนี่ย มีทั้งหมดกี่แท่งจำได้ไหมอ่าสี่สิบหกแท่ง เราแบ่งออกมาเป็นคู่ก็เท่ากับยี่สิบสามคู่ ครูบอกว่าคู่ที่หนึ่งถึงคู่ที่ยี่สิบสองนะคะ เราแบ่งออกเป็นสองอย่าง นะคะ คือโครโมโซมร่างกายกับโครโมโซมเพศใช่ไหมคะ เราจะสังเกตว่าผู้ชายเป็น X กับ Y ผู้หญิงเป็น X กับ X ในการจับคู่กันนะคะ ตามกฎของเมนเดลหน้าหน้าหน้าหลังหลังหน้าแล้วก็หลังหลังอ่าโครโมโซมในร่างกายของมนุษย์เรา สี่สิบหก แท่ง ยี่สิบสาม คู่ แบ่งออกเป็นสองชนิด อันแรกออโตโซม หรือเราเรียกว่าโครโมโซมอะไรคะ โครโมโซมร่างกายอ่าร่างกายนะคะ ร่างกาย ตั้งแต่คู่ที่หนึ่งถึงคู่ที่ยี่สิบสองนะคะยี่สิบสองคู่หรือสี่สิบสี่แท่งอ่า สี่สิบสี่แท่ง นะคะ เหมือนกันตั้งแต่เพศหญิงเพศชายนะคะนี้เหมือนกันแต่คู่ที่ยี่สิบสามจะต่างกันก็คือโครโมโซมเพศนะคะโครโมโซมเพศนะคะจะมี สองอย่างที่เขียนนะคะก็คือลักษณะของเพศชายและเพศหญิงเพศชาย เพศหญิงก็จะเป็น X กับ X เพศชายเป็น X กับ Y มีกระเทยหรือเปล่าเป็น X X Y ไม่ใช่เปล่าไม่ใช่นะคะนั้นเดี๋ยวเราจะได้เรียนว่าโรคที่เกิดขึ้นจากความผิดปกติของโครโมโซม แต่อันนี้เราแบ่งอ่าทวนนะคะเราแบ่งออกเป็นสองอย่างคือออโตโซมคือโครโมโซมร่างกายมียี่สิบสองคู่สี่สิบสี่แท่ง นะคะแล้วก็คู่ที่ยี่สิบสามเป็นโครโมโซมเพศก็จะมีสองลักษณะคือ X กับ X และ X กับ Y X X เป็นเพศหญิง X Y เป็นเพศชายนะคะ อ่าต่อไป เรามาดูนะคะทวนอีกครั้งหนึ่งในการ ทำความเข้าใจของเรานะคะนักเรียนดูนะลูกที่คุณครูบอกว่า ภายใน ยีนจะมีนิวเคลียสที่เป็นตัวการถ่ายทอดในนิวเคลียสจะมีโครโมโซมบนโครโมโซมจะมียีนซึ่งยีนตรงนี้มีสองอย่างคือยีนเด่นกับยีนด้อยยีนเด่นจะเขียนแทนลักษณะตัวพิมพ์ใหญ่ส่วนยีนด้อยจะเขียนแทนด้วยตัวพิมพ์เล็กใช่ไหมคะถ้าเด่นบวกเด่นเป็นพันธุ์อะไรจำได้ไหม เด่นบวกเด่นเป็นพันธุ์ พันธุ์อะไรลูก เด่นบวกเด่นเป็นพันธุ์แท้อ่า เด่นเด่นนะคะ อ่าดอบวกดอก็แล้วกันเด่นนะคะ เด่นบวกด้อยเป็น เด่นบวกด้อย อ่าเด่นบวกด้อยครูใส่ไม้เอกก็แล้วกันเป็นพัน ทาง แล้วถ้าด้อย บวกด้อยเป็นพันแท้นะคะ แล้วก็เอ่อด้อยบวกเด่นก็เหมือนกันเหมือนเดิมนะคะลูกอ่า อันนี้เดี๋ยวลบไปก่อนเพราะคุณครูจะ เอามาเขียนอันอื่นอยู่ โอเคนะคะ อ่าอันนี้ลบไป อ่าที่เรามาดูเขาบอกว่าลักษณะของครอบครัวครอบครัวหนึ่งเขาบอกว่าพ่อมีลักษณะอะไรคะลูก มีลักษณะมีลักยิ้มอ่ามีลักยิ้ม ส่วนแม่มีลักษณะเป็นยังไงไม่มีลักยิ้ม อ่าเขากำหนดให้ กำหนดให้ พ่อมีลักษณะเป็นมีลักยิ้มแบบพันธุ์แท้แม่ไม่มีลักยิ้มอ่าแสดงว่าพ่อเนี่ยเด่นบวกเด่นเป็นพันธุ์อะไร เป็นอะไรคะพันธุ์แท้อ่า ส่วนแม่ เป็นลักษณะพันธุ์แท้แต่เป็นยังไงด้อยกับด้อยแต่พ่อเด่นกับเด่นใช่ไหมคะ อ่า พ่อมีลักมีลักยิ้มแต่แม่ไม่มีลักยิ้มอ่าทีนี้ลูกที่เกิดขึ้นมาตามกฎของเมนเดลช่วยการจำ หน้าเจอหน้า หน้าเจอหลัง หลังเจอหน้าแล้วก็หลังเจอหลังใช่ไหมคะอ่าเรามาดูเป็นจริงหรือเปล่าอ่า ทีใหญ่ทีเล็กหน้าอ่าแยกครูแยกตรงนี้ให้เราดูดีกว่าเนาะ อ่าของพ่อ อันนี้แม่ แยกออกมาก็จะเป็นทีใหญ่กับทีใหญ่แล้วก็ทีเล็กกับทีเล็กหน้าเจอหน้าอ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งลูก อืม ทับมันทับอ่าหน้าเจอหน้าตามตรงนี้นะคะอ่าเป็นทีใหญ่ทีเล็กใช่ไหมคะอ่าถูกต้องหน้าเจอหน้า แล้วก็หน้าเจอหลัง หน้าเจอหลังก็ยังเป็นทีใหญ่ทีเล็กอ่าแล้วก็ หลังเจอหน้าครูมาเขียนตรงนี้นะก็ยังเป็นทีใหญ่ทีเล็กแล้วก็อะไรต่อหลังเจอหลังใช่ไหมคะหลังเจอหลังอ่าก็ยังเป็นทีใหญ่กับทีเล็กอ่าตรงไหมคะอ่าเรามาขีดตรงนี้ อ่าเรามาดูตามผังที่เขาทำให้เราดูหน้าเจอหน้าเป็นทีใหญ่ทีเล็กแล้วก็ หน้าเจอหลังของแม่ก็เป็นทีใหญ่กับทีเล็กแล้วก็หลังของพ่อ อ่าหลังของพ่อนะคะนี้หลังของพ่อเจอหน้าของแม่หลังของพ่อเจอหน้าของแม่ตรงนี้นะคะทีใหญ่ทีเล็กแล้วก็หลังของพ่อเจอหลังของแม่ก็เป็นทีใหญ่ทีทีเล็กแสดงว่าลูกที่เกิดขึ้นมาคนแรกมีอะไร คนแรกมีอะไรคะคนแรกก็มีลักยิ้มแต่เป็นพัน พันอะไรพันทาง คนที่สองเกิดมา อ่า มีลักยิ้มแต่ก็เป็นพันทางคนที่สามเกิดมา ก็เป็นพันทางส่วนคนที่สี่ เกิดมา มีลักยิ้มก็เป็นพันทางนะคะแสดงว่ากรณีที่พ่อเป็นมีลักยิ้มแบบพันแท้แต่งงานกับแม่ไม่มีลักยิ้มแบบพันแท้ลูกเกิดขึ้นมามีลักยิ้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เป็นพันทางถ้าสมมุติ อ่าถ้าสมมุติสักครู่หนึ่งนะคะลูก อ่าถ้าสมมุติลูกนะคะลูกมาแต่งงานกันอ่าถ้าสมมุติว่ารุ่นลูกมาแต่งงานกันอ่าทีใหญ่ทีเล็กแล้วก็ทีใหญ่ทีเล็กใช่ไหมคะอ่า ทำแยกเซลล์สืบพันธุ์นะคะ อ่าอันนี้ก็เป็นทีใหญ่ ทีเล็กทีใหญ่ทีเล็กอ่าเดี๋ยวคุณครูเขียนตัวทีเล็กเป็น สีอื่นดีกว่าจะได้ง่ายอ่า สีเหลืองแล้วกันทีเล็ก ตามกฎนะคะอันนี้รุ่นลูกรุ่นที่สองเนาะอ่าสมมติหน้าเจอหน้า เป็น ทีใหญ่ทีใหญ่ แล้วก็ หน้า เจอ หลัง ก็เป็นทีใหญ่ แล้วก็ทีเล็กใช่ไหมคะอ่าแล้วก็หลังเจอหน้าเวลาเขียนถ้ากรณีแบบนี้เราต้องเขียนตัวพิมพ์ใหญ่ขึ้นก่อนก็เป็นทีใหญ่กับทีเล็กใช่ไหมคะแล้วก็ หลังเจอ หลังเจอ หลังเจอหลังใช่ไหมคะ อ่าหลังเจอหลังก็เป็นทีเล็กกับที เล็กอ่าทีนี้รุ่นลูกรุ่นที่สองออกมาอันนี้เป็นรุ่นหลานแล้ว หลานคนที่หนึ่งมีลักษณะเป็นยังไงคะ หลานคนที่หนึ่งมีลักษณะ มี ลักยิ้มแบบพันแท้คนที่สองมีลักยิ้มแต่เป็นพันทางส่วนคนที่สามก็มีลักยิ้มเป็นพันทางส่วนคนที่สี่อ้าวไม่ใช่ลูกข้างบ้านแล้วนะ เป็นอะไรคะ เป็นพันแท้แต่ไม่ไม่มีใช่ไหมคะอันนี้ลูกรุ่นที่สองแล้วก็อันนี้รุ่นหลานนะคะ เอฟ สาม ก็แล้วกัน โอเคนะเดี๋ยวคุณครูลบแล้วจะกลับ ย้อนกลับอ่ะ ยังลบ โอเค ยีนมีสองอย่างนะคะลูกยีนเด่นกับยีนด้อยยีนเด่นจะเขียนแทนด้วยอักษรตัวพิมพ์ใหญ่อ่ะคุณครูย้อนกลับไปก่อน ตรงนี้ใช่ไหมคะอ่า อ่ามาดูคนนี้ต่อแผนผังการแสดงโรคทาลัสซีเมียอ่านะคะ ตรงนี้อ่ากลมๆตรงนี้นะคะลูก อ่ากลมๆคนนี้อ่าดำๆตรงนี้เป็นยีนปกติแล้วก็อันนี้สว่างเป็นยีนไม่ปกติเป็นโรคทาลัสซีเมีย นะคะอ่าทีนี้พ่อแต่งงานกับแม่แสดงว่าพ่อเป็นไหมคะ พ่อ พ่อปกติไหมปกติแม่ก็ปกติแต่มีอะไรเป็นพาหะโรคทาลัสซีเมียใช่ไหมคะเนี่ยอันสีขาวๆเนี่ย ไม่แสดงออกเนี่ยตรงนี้ทั้งพ่อและแม่เลยแสดงว่าทั้งสองคนนี้มีพาหะ พาหะแต่ไม่สามารถที่จะแสดงออกมาได้เพราะถูกควบคุมด้วยยีนปกติปกติเป็นยีนเด่น ทาลัสซีเมียเป็นยีนด้อย ด้อยจะแสดงออกมาได้ก็ต่อเมื่อด้อยจับคู่กับด้อยอ่ะทีนี้เรามาดูลูกที่เกิดขึ้นมาแบ่งนะคะอ่าหน้าเจอหน้า ตามกฎของเมนเดลเมนเดลเมนเดล หน้าเจอหน้าใช่ไหมคะลูกอ่าเป็นปกติแบบพันธุ์แท้ หน้าเจอ หน้าเจอหลัง อ่าปกติแบบพันทางแล้วก็ หลังเจอหน้าก็เป็นปกติแบบพันทางเอาล่ะคนนี้สวยแล้วไง เป็นไงล่ะหลังเจอหลังปรากฏออกมาเป็นโรคทาลัสซีเมียแสดงว่าอ่าตรงนี้ปกติกี่เปอร์เซ็นต์ จากร้อยปกติเจ็ดสิบห้าเปอร์เปอร์เซ็นต์อ่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์และเป็นโรคทาลัสซีเมียอีกกี่เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะโอเคนะคะลูกอ่าทีนี้เรามาดูต่อ การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุพันธุกรรมที่ควบคุมด้วยยีนบนออโตโซมยีนที่อยู่บนโครโมโซมเพศนะคะ อ่าอาจจะทำให้เกิด โรคทาลัสซีเมียเกี่ยวกับเลือดโรคผิวเผือกเอ่อนะคะพวกนี้โรคที่เกิดขึ้นจากความผิดปกติของยีนที่อยู่บนโครโมโซมล่างร่างกายนะคะเราจะสังเกตวันนี้คือโรคที่เกิดขึ้น แล้วก็ความผิดปกติที่เกิดจากการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม โครโมโซมร่างกายออโตโซมยี่สิบสองคู่จากโครโมโซมเกินหรือรูปร่างอะไรอย่างนี้นะคะลูกบางครั้งมันอาจจะทำเอ่อเกิดจากความผิดปกติ จำนวนโครโมโซมเกินขึ้นมาหนึ่งแท่งหรือขาดหายไปประมาณนี้นะคะอ่า อย่างเช่นกลุ่มอาการดาวโครโมโซมคู่ที่ห้าหายไปคู่ที่สิบแปดหายไปยี่สิบเอ็ดหายไปหรือโครโมโซมคู่ที่ยี่สิบสามเกินมา X เกินมาหรือว่า Y เกินมานะคะอันนี้คือให้เราอ่านเพิ่มเติมเดี๋ยวคุณครูจะมาอธิบายให้ชัดเจนอีกทีหนึ่งซึ่งโรคที่เกิดขึ้นจากความผิดปกติของโครโมโซมเนี่ยมันมีสองอย่างคือหนึ่งเกิดจากความผิดปกติของโครโมโซมและที่เกิดจากความผิดปกติของยีน นะคะยีนอยู่บนโครโมโซมนะคะอ่ะที่เรามาดูอันนี้ ความผิดปกติของโครโมโซมร่างกายอ่าเนี่ยโครโมโซมคู่ที่ยี่สิบเอ็ดเกินมาหนึ่งแท่ง นะคะเกินมาหนึ่งแท่ง เนี่ย ร่างกายคือคู่ที่หนึ่งถึงยี่สิบสองใช่ไหมคะลูกอ่าหนึ่งถึงยี่สิบสองอาการที่เราปรากฏเห็นเนี่ยทั่วโลกของเราเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นคู่ที่ยี่สิบเอ็ดเกินมาหนึ่งแท่งเราเรียกกลุ่มอาการนี้ว่ากลุ่มอาการดาวน์ซินโดรมลักษณะที่ปรากฏเป็นอย่างไรตาห่าง ชี้ฟ้าลิ้นจุกปากศีรษะแบน ดั้งจมูกแบนปัญญาอ่อนพบใน แม่ตั้งครรภ์ตอนอายุมากเนี่ยเขาเสี่ยงถ้าสมมติว่าคนที่มีอายุมากแล้วไม่ควรนะคะเพราะยีนจะไม่แข็งแรงเนี่ยผู้ที่ยี่สิบเอ็ด เกินมาหนึ่งแท่งใช่ไหมคะเนี่ยทำให้เกิดอาการตรงนี้นะคะแล้วก็กลุ่มอาการคิสดูซานนะคะโครโมโซมคู่ที่ห้าหายไปหนึ่งส่วนเนี่ยมันหายไปนะคะมีลักษณะที่เป็นอย่างไรศีรษะเล็กกว่าปกติหน้ากลมใบหูต่ำกว่าปกติตาห่างนะคะนิ้วมือสั้นตา คางเล็ก เสียงร้องเหมือนเสียงแมวมีใครเป็นหรือเปล่าลองตะโกนดูซิอ่าอันนี้คือโรคที่เกิดขึ้นจากความผิดปกติของโครโมโซมร่างกายหรือว่าอ ออโตโซม โครโมโซมร่างกายนะคะอ่าทีนี้เรามาดูต่อนะคะ กลุ่มอาการ Advanced Advanced นะคะซินโดรมคือโครโมโซมคู่ที่สิบแปดเกินมาหนึ่งแท่งนะคะคู่ที่สิบแปดเกินมาหนึ่งแท่ง อาการที่ปรากฏเห็นเป็นอย่างไรปัญญาอ่อน หูแหลมปากแคบใบหูเล็ก นะคะหัวใจผิดปกติข้อมือและข้อเท้าบิดนะคะนี้คือโครโมโซมคู่ที่สิบแปดเกินมาหนึ่งแท่งแล้วก็ กลุ่มอาการ พาโตรนะคะหรือว่าคิสพาทัวซินโดรม คือโครโมโซมคู่ที่สิบสามเกินมาหนึ่งแท่งคู่ที่สิบสามเกินมาหนึ่งแท่งนะคะ อาการที่จะพบก็คือนี่นะคะคู่ที่สิบสามปัญญาอ่อนตาเล็กศีรษะเล็กปากแหว่งเพดานโหว่มีนิ้วเกินนะคะหัวใจรั่วอวัยวะ ภายในพิการมักเสียชีวิตตั้งแต่แรกเกิดนะคะอันนี้คือโรคที่เกิดขึ้นจากความผิดปกติของโครโมโซมร่างกายนะคะ อ่าโครโมโซมร่างกายเนี่ย ตั้งแต่คู่ที่หนึ่งถึงคู่ที่ ยี่สิบสองนะคะก็จะ ปรากฏเห็นคือโครโมโซมคู่ที่เท่าไหร่บ้างลูก คู่ที่สิบแปดคู่ที่ห้าคู่ที่ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมคะนี่อาการที่พบนี่ ยี่สิบเอ็ดเกินมาหนึ่งแท่งเป็นอย่างนี้แล้วก็คู่ที่ห้าหายไปเป็นอาการแบบนี้นะคะแล้วก็คู่ที่สิบแปดเกินมากับสิบสามเกินมานักเรียนไปท่องอันนี้คือโรคที่เกิดขึ้นจากความผิดปกติของโครโมโซมร่างกายหรือว่าความผิดปกติของโครโมโซมหรือว่าออโตโซมนั่นเองนะคะส่วนอันนี้คือโรคที่เกิดขึ้นจากยีนนะคะ ยีนบน โครโมโซมร่างกาย นะคะอาจจะทำให้เกิดเป็นโรคทาลัสซีเมียโรคผิวเผือกพวกนี้แต่นี่โรคนี้ประเทศในประเทศไทยเรายังไม่ค่อยเจอจะเจอนี้ผิวเผือกกับทาลัสซีเมียนะคะอันนี้คือโรคที่เกิดจากความผิดปกติของยีนบนออโตโซมหรือว่าบนโครโมโซมร่างกายนะคะออโตโซมหรือเราเรียกว่าร่างกายโครโมโซมร่างกาย อ่านะคะอันนี้โรคที่เกิดจากความผิดปกติของยีน ของยีนนะคะแต่อันนี้คือเกิดจากความผิดปกติของโครโมโซมอาจจะเกินหรืออาจจะขาดนะคะมีคู่ที่ยี่สิบเอ็ดอ่าไล่ไปตั้งแต่คู่ที่ต่ำเลยคู่ที่แปดเอ้ยคู่ที่ห้าคู่ที่สิบสามคู่ที่สิบแปดและคู่ที่ยี่สิบเอ็ด นะคะคิสดูซานดาวซินโดรมพาโต แอดวานซ์นะคะนักเรียนก็ไปอ่านทบทวนในหนังสือวิทยาศาสตร์ของม สาม ได้วันนี้ให้การบ้าน อ่าให้การบ้านทุกวันนะคะการบ้าน การบ้าน นะคะให้นักเรียนเขียน นะคะให้นักเรียน ให้นักเรียน เขียน โรค ทาง พันธุกรรม มา คนละ กี่โรคดีอ่าสามโรค และ บอก บอกลักษณะนะคะ ลักษณะ ว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร ตัวหนังสือครูไม่สวยเลย เนาะ รู้เขียนยังไงเขียนไม่ถนัดนะลูก เขียนใส่ในคอมปากกาก็ไม่ค่อยจะดีตัวหนังสือไม่สวย อืมการบ้านนะคะลูกการบ้าน ให้นักเรียนอ่าคุณครูเขียนแค่การบ้านก็แล้วกัน ฟังใหม่นะคะหนึ่งข้อให้นักเรียนเขียนเอ่อโรคที่เกิดขึ้นจากความผิดปกติของโครโมโซม ให้นักเรียน นักเรียนเขียน โรคที่ เกิด จาก ความผิดปกติ ของ โครโมโซม โซม มาหนึ่งโรคนะคะ หนึ่งโรค พร้อมทั้งบอกอาการนะคะให้นักเรียนการบ้านให้นักเรียนเขียนโรคที่เกิดจากความผิดปกติของโครโมโซมมาหนึ่งโรคและบอกอาการด้วยนะคะแล้วก็บอกว่าโครโมโซมคู่ที่เท่าไหร่คู่ที่สิบแปดหรือคู่ที่ยี่สิบเอ็ดหรือคู่ที่ ยี่สิบ เอ็ดอ้าวพูดซ้ำคู่ที่ยี่สิบเอ็ดคู่ที่ห้าคู่ที่สิบสามคู่ที่สิบแปดเลือกมาหนึ่ง โรคนะคะหรืออาจจะเอาโรคที่เกิดจากความผิดปกติของยีนบนออโตโซมก็ได้โรคทาลัสซีเมียหรือว่าโรคผิวเผือกนะคะเลือกมาหนึ่งโรคแล้วก็ส่งมาให้คุณครู เปิดเทอมมาอาจจะได้ท่องนะคะท่องโรคที่เกิดขึ้นวันนี้ให้การบ้านเพียงหนึ่งข้อก็อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายของตัวนักเรียนด้วยนะคะสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูฤทัยก็ ไปก่อนบ๊ายบายธรรมะสวัสดีจ้า